พาไปดูเครื่องเล่นใหม่ล่าสุดของ Isuzu นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปี 24 นะครับ ล่าสุดเลยนะ อันนี้ก็หน้าจอจะเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เป็นกระบะนะครับ ตัว Z เกรด Z เนี่ยหน้าจอก็จะอยู่ที่ 8 นิ้วตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะสามารถต่อ Apple CarPlay ได้ทำได้หลายอย่างเลย อันนี้ดีไซน์ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ ตัวนี้ดีไซน์ใหม่หมดเลย แต่ว่าพวกแอร์พวกนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ อย่างแรกที่เปลี่ยนเลยก็คือจอนะครับ จอแล้วก็ตอนนี้เป็น หัวชาร์จแบบ Type C นะครับ ตัวนี้ นี่ อันนี้เปลี่ยนเป็น Type C แล้วนะครับ ตัวเป็น Type C ใหม่หมดเลยนะ ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค มาดูกันตัวนี้ ตัว ปรับอันนี้จะเป็นปรับเสียงนะครับ เป็นปุ่มๆตัวนี้มีปรับเสียง มีวิทยุด้วยนะครับ ส่วน ตัวหน้าจอเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็จะเป็นแบบว่า 8 นิ้ว สามารถเลื่อนได้นะครับ อันนี้มีเลื่อนไปดูได้ อันนี้เป็นวันที่ อันนี้ ตัวนี้ผมชอบตัวนี้นะครับ มันจะสามารถวัดความเอียงของรถได้ มีองศาอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไปจอดตรงเนินเนี่ยนะครับ เป็นเนินเอียงๆอะไรพวกนี้เนี่ย มันก็จะขึ้นว่ารถเราเอียงอยู่ระดับไหนแบบไหนนะครับ ตัวนี้ อันนี้คือชอบนะ คือมันจะบอกได้นะครับ ถ้าเราไปจอดตรงเอียงๆเนี่ย มันจะขึ้นโชว์เลยตรงนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นระบบไฟฟ้า มันขึ้นโชว์ระบบไฟฟ้าให้ดูด้วยนะครับ ตัวนี้พอกดไปเนี่ย มันก็จะมีแจ้ง คือถ้าเป็นรุ่นก่อนๆเนี่ย เราต้องไปปรับทุกอย่างตรงหน้าจอตรงหน้าไมค์เล็กตรงเดินไมค์ตรงนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยตัวใหม่เนี่ยมันมาแบบนี้แล้วนะครับ คือสามารถปรับตรงนี้ก็ได้เลยหมดเลยนะครับ ทุกอย่าง ปรับพวกองศานี่เห็นไหมนี่ องศารถนะครับ ปรับได้ ดูได้นะครับ ว่าล้อเราเป็นยังไง ตัวนี้มันจะขึ้นไฟอยู่นะครับ อันนี้ไฟมันอาจจะสะท้อนนิดนึง ขึ้นไฟนะครับ ว่าล้อควบคุมตรงไหน องศารถเป็นยังไง ถ้าเราจอดเอียงมันก็จะขึ้นเอียงนะครับ ตัวนี้ ระบบไฟฟ้าการทำงานก็การล็อกประตูระบบส่องไฟสว่างเนี่ยมีโชว์หมดเลยทุกอย่างนี่ อันนี้เราเปิดไว้ให้หมดแล้ว ดีหน้านี้ดีนะครับ ชอบนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยดีไซน์ใหม่นะครับ สวยเลยสวยเลย การใช้งานมีอะไรบ้างไปดูกัน ก็เป็นพวกการตั้งค่าทั่วไปนะครับ ทั่วไป การตั้งค่า ระบบเสียง ก็ยังสามารถตั้งได้นะครับ ว่าเอาเสียงต่ำเสียงสูงอะไรเงี้ย อันนี้แนะนำให้เป็น 5 ไปหมดเลยก็ได้นะครับ ถ้าต้องการ 5 นี่5ตั้ง 5 ไป เสียงจะได้สูงเพราะๆหน่อยนะครับ ระดับ ปรับระดับเสียงสูงกลางต่ำนี้ปรับได้นะ เฟสสมดุลรถตัวนี้ก็อยู่ตรงกลางอยู่แล้วเราไม่ต้องไปปรับมันนะครับ ไปดูตัวนี้ระบบก็ตั้งเป็นระบบเป็นภาษาไทยอยู่แล้วนะครับ ภาษาไทย ทั่วไปอันนี้ไม่ต้องอะไรตั้งนาฬิกามีให้หมดแล้วชื่อตรงนี้ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับรถเราอันนี้มาจากเซตจากโรงงานก็จะเป็น Car Audio นะครับ แต่ถ้าเราจะสามารถใส่เป็นชื่อเราเองก็ได้นะครับ ตัวนี้มันก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้ อันนี้เห็นไหมไม่แน่ใจเดี๋ยวนะแป๊บนึงโอเค เป็นแบบนี้ พอดีผมมาจัดบูธอยู่มันก็เลยจะแสงมันจะแรงนิดนึง เปลี่ยนให้ใหม่ โอเค ได้ไหม ให้มันโชว์หน่อย โอเค ต่อไปก็อันนี้เมื่อกี้เสียงเราดูไปแล้วนะครับ ตั้งได้ การแสดงผล ก็เขาโครงการพวกนี้ก็จะเป็น เบื้องต้นทั่วไปที่มีอยู่แล้วนะครับ Bluetooth ต่อ Bluetooth ได้ก็คือว่าต่อจากโทรศัพท์เราได้เลยนี่มันเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ว่าเราสามารถต่ออันไหน มันก็จะขึ้นเป็นเด้งเป็น Apple CarPlay เลยนะ ตัวนี้มันเจอเยอะเลยครับ ระบบทำงานเร็วด้วยแป๊บเดียวเองนะครับ ต่อ Wi-Fi ได้นะครับ สามารถลิงก์เข้าหน้าจอได้นะครับ ตัวนี้ Android สามารถใช้งานได้แล้วตอนนี้ แล้วก็ Apple CarPlay ก็ใช้งานได้นะครับ ระบบกล้องก็เขาจะมีขึ้นมาอยู่แล้วว่าวัดว่ากี่องศานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็จะมีครบหมด ไม่ต้องไปปรับอะไรมันมากนะครับ นี่ ส่วนตัวนี้นี่เห็นไหมนี่ Android Auto มี Miracast มีตัวนี้ก็สะท้อนหน้าจอเข้าไป แต่เหมือนเดิมทุกอย่างไม่สามารถที่จะ ดูจอได้นะครับ เสียงขึ้นภาพขึ้นเหมือนเดิม เพราะว่าทุกอย่างมันจะเป็นระบบเกี่ยวกับความปลอดภัยทั้งหมดนะ มันก็จะไม่มีขึ้นอยู่แล้วนะครับ โทรศัพท์ตัวนี้ก็ลองต่อบลูทูธก่อน มันถึงจะขึ้นใช่ไหม จับคู่นี่เห็นไหม วิธีต่อบลูทูธเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าทำไง วิธีต่อบลูทูธ เข้าไปตั้งค่า อันนี้หน้าแรกเลยนะครับ Bluetooth นี่มา Bluetooth ตรงนี้ กดคำว่า Bluetooth เลือกอุปกรณ์ตัวนี้อุปกรณ์ที่จับคู่แล้ว แล้วก็กดเพิ่มอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ถ้าอะไรไม่มีแล้วกดเพิ่มตรงนี้ พอกดเพิ่มปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าจอว่าให้เราจับคู่กับโทรศัพท์เรานะจับคู่เสร็จปุ๊บใช้งานได้เลย ง่ายมากนะครับ รับเสียงได้ เอ้ย รับสายได้ตรงนี้นะ ตั้งได้ปิดเสียง นี่ดูตรงนี้ได้ USB นี่เห็นไหม Android Auto มีลิงก์เข้ามาแล้วนะ ถ้าถามหา GPS หรือว่าพวกโทรศัพท์เนี่ย มันจะซิงค์เข้าไปนี้เลยนะครับ มันจะซิงค์เข้าไปเลยนะ ไม่ต้องไอ้นี่แล้วนะ ไม่ต้องเหมือนกับว่า ไม่ต้องเสียบสายก็ได้นะ พอต่อบลูทูธปุ๊บมันก็ขึ้นเลย ดีไซน์ใหม่สวยนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเสียงฟังนิดนึง เปิดเสียงหน่อย ผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะ นี่เสียง อ๋อ อันนี้มันต้องใส่ เสาอากาศก่อนนะทุกคน ผมยังไม่ได้ใส่เสาอากาศเลย มันเลยไม่มีสัญญาณ ต้องใส่ เสาอากาศไม่มา ไม่มีเสาอากาศ เสียงดีอยู่ เสียงดีอยู่นะครับ ปิด เสียง อ่ะบางคนบอกว่ารำคาญเสียงอ่ะถ้าเป็นรุ่นก่อนๆเนี่ย มันจะปิดเสียงไม่ได้นะมันต้องกดหรี่เอานึกออกไหมมันต้องคอยกดหรี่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 เอาอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้สามารถปิดได้แล้วนะครับ พับหน้าจอได้เห็นไหมนี่เมื่อก่อนรุ่นก่อนไม่มีลูกค้าบางคนบอกว่าเอ้ยไปที่กลางคืนไฟมันแยงตาไม่ชอบเลยปิดได้ไหมรุ่นก่อนๆไม่มีนะครับอันนี้รุ่นใหม่มีแล้วนะนี่ เปิดได้นะครับเปิดปิดที่ นี่เปิดจอปิดจอ เฟี้ยวเลยนะ มีอะไรอีก อันนี้ก็ดูนาฬิกาดูวันที่ ดูเป็นแบบนี้ได้ผมชอบตัวนี้นะระบบ ดีอยู่ มีตรงไหนอีกไหมเดี๋ยวนะ ผมก็เพิ่งจะเล่นนะครับพร้อมทุกคนเลยเนี่ยมาเปิดดูก็มาดูตรงนี้เลยว่ามีอะไรให้เล่นบ้าง มาดูตั้งค่าอีกทีสิ ชื่ออุปกรณ์น่าจะไม่มีอะไรแล้วรีเซ็ตกล้อง การแสดงผลปรับตั้งค่าภาพมาอันนี้ก็ปรับพวกสีนะครับสีหน้าจอเงี้ยสว่างไปเข้มไปก็ปรับได้นะครับอันนี้เราจริงๆเราไม่ต้องถ้าจะไม่ต้องปรับอะไรเลยนะมันเป็น มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับง่ายๆตัวนี้ชื่อตั้งค่า auto คีย์ reset ตัวนี้ มีแล้วระบบเสียงปิดเสียงได้นะครับถ้าเสียงปุ่มกดรำคาญเงี้ยกดปิดไปเลยนะครับมันก็จะไม่มีเสียงให้เราแล้วนี่เห็นไหม ไปเปิดก่อนอีกทีหนึ่งกดเปิด ตามทันไหมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวค่อยๆดูไปก็ได้นะครับใครตามตรงไหนไม่ทันก็ลองดูเซตง่ายๆนะครับการตั้งค่าเนี่ยถ้าใครแบบว่าไม่รู้ว่าตั้งค่ายังไงอะไรเงี้ยเนี่ยดูตามนี้ได้เลยนะครับไปเรื่อยๆได้เลยผมจะพยายามตามมันทีละอันทีละอัน เขาคงตัวนี้ไม่มีอะไรต่อบลูทูธก็เฉยๆWi-Fi ปึ๊บปึ๊บ โอเคอันนี้คือเครื่องเล่นนะอันนี้ก็ต่อตรงนี้ได้ จะเหมือนที่บอก Type C นะครับ Type C ผมมาเอาสายมาแล้วล่ะ เสียบเลยแล้วกัน พอดีเมื่อกี้ผมเสียบสายปุ๊บแล้วมันก็เด้งมาให้ผมตั้งค่านะครับนี่มันก็เด้งมาเป็นแบบนี้ ตอนนี้ก็คือเสียบสายถ้าไม่เสียบก็ได้ถ้าไม่เสียบมันก็จะขึ้นเหมือนกันว่ามันจะถามว่าใช้สายหรือว่าไม่ใช้สายนะครับ ตัวนี้ อันนี้คือต่อซิงก์กับโทรศัพท์ผม iPhone นะนี่แผนที่อยู่นี่นะครับ ที่ทุกคนบอกว่าเอ้ยมันมีปุ่มแผนที่ไหมนะครับสามารถเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับแผนที่ตั้งค่าได้นี่ ไป มันก็ ไปแล้วมันก็ไปแล้วมันก็ไปแล้วนี่ เอาใหม่ มันก็ช้าๆเนอะ มันช้านะทุกคนมันค่อนข้างจะช้า มันช้านิดนึง ไม่ทันใจผมอะ ก็ได้อยู่แหละ ได้ที่แปลว่า เล่นจากโทรศัพท์ดีกว่ามั้งทุกคนผมว่าน่าจะง่ายกว่านะ ต่อดูเปิดดูจากโทรศัพท์เราอะมันก็จะไอ้นี่กว่า เอานะผมอย่าหาว่าเดี๋ยวใครจะหาว่าผมสปอยแต่รถที่รถตัวเองขาย นะอันนี้ผมก็พูดตรงๆนะครับว่าถ้าเล่นกับผมก็แนะนำลูกค้าเหมือนกันนะครับ อ่ะอย่างเงี้ยอย่างไลน์มันเด้งมาเนี่ยอ่ะอันนี้คือสดๆเลยนะ อย่าว่ากันนะ เดี๋ยวลองไป ต่อบลูทูธ นี่ ไปวิธีต่อบลูทูธนะครับแบบเสียบสายแล้วเข้าบลูทูธ นี่เห็นไหมกดเพิ่มอุปกรณ์นี่ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นให้ค้นหาอุปกรณ์นะครับแล้วก็กดค้นหาไป พอค้นหาปุ๊บมันก็จะขึ้นชื่อเดี๋ยวมันก็จะขึ้นชื่อมาเลย อันนี้ถ้าไลน์มามันก็จะเด้งมานะทุกคน แบ็กกลับไป ไลน์อย่าเพิ่งมาสิ เพิ่มอุปกรณ์ค้นหา ถ้าไลน์มาเนี่ยมันเด้งเป็นแบบหน้าเมื่อกี้นะครับ เนี่ย นี่ก็จะมีชื่อขึ้น ต่อบลูทูธก็เปิดปุ๊บก็เจอเลยนะ อันนี้ ลองฟังเพลงอีกทีไหมApple CarPlay ฟังเสียงหน่อย แล้วแต่ทุกคนนะถ้าใครมีอะไรอย่างเงี้ยก็ลองใช้ได้นะครับอย่างของผมเนี่ยมันมีไอตัว YouTube Music มันก็จะซิงค์เข้ามาเลยนะครับ มันซิงค์เข้ามา เดี๋ยวผมลองหาเพลงอะไรดู อ่ะ ลองฟังเสียงดูแล้วกันนะฟังเสียงมันช้าเห็นไหมทุกคน มันช้านิดนึง ผมว่ามันช้า หรือว่ามันเป็นเพราะ ระบบเหรอ อันนี้ยังไม่รู้สิ ผมจะเจอเพลงไหมเห็นไหมพอผมจะเลือกเพลงเนี่ยมันจะช้าละจากที่มันเร็วๆตอนแรกนะ พอมันซิงค์มา จริงๆเราสามารถเปิดจาก ในเครื่องได้เลยนะแต่ว่าผมอยากจะลองกดตรงนี้ดู ต่อนิดนึงเมื่อกี้ผมลองกดเพลงแล้วมันเด้งตัดออกมานะครับมันเด้งตัดออกมาก็แปลว่า ผมไม่สามารถอัดได้ ตัวนี้นะครับมันก็เลยจะหลุดออกมา เดี๋ยวให้มาดู ตรงนี้หน่อยผมเอาสายออกก่อนดีกว่า โอเคกลับมาหน้าเดิมนะครับตัวนี้ อันนี้กลับมาหน้าเดิม เดี๋ยวลองดูตรงนี้นิดนึงนะครับหน้าปัดตรงนี้อันใหม่นะครับเปลี่ยนเรือนไมล์เป็น7นิ้วนะ การใช้งานก็จะ ประมาณนี้ คร่าวๆ เดี๋ยวพาไปดูเรือนไมล์อันใหม่นิดนึงนะครับ อันนี้ขนาด 7 นิ้วนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ ประตูมันยังไม่ปิดพอดีเมื่อกี้มีลูกค้าเขามาดูอยู่ เดี๋ยวผมให้เขาปิดประตูให้แป๊บนึงนะ เพราะว่าถ้าไม่ปิดประตูเนี่ยทุกคน มันจะไม่สามารถเลื่อนอะไรได้เลยเห็นไหมครับ มันจะขึ้นสัญญาณที่ปิดประตูตรงนั้นอยู่ ก็คือเราต้องปิดประตูให้สนิทก่อนนะครับ ผมปิดประตูสนิทแล้ว ทีนี้ก็จะขึ้นตั้งค่า ไป คำแนะนำ1 2 อันนี้คือ trip A trip B ใครไม่รู้ว่าเลือกยังไงมันจะไม่มีตัวนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นตัวพวกเกรด Z เกรด L พวกนี้นะครับ จะไม่มีแล้วนะ ของ Isuzu นะ จะไม่มีตรงปุ่มตรงนี้เราจะต้องมาปรับตรงนี้แทนนะครับ นี่ trip A trip B ดูน้ำมันได้นะครับ หลายๆอย่างเสียงเพลงอันนี้องศาที่ผมบอกนะครับ จะวัดองศาว่ารถจอดเอียงไม่เอียง ล้อเราตรงไม่ตรงเห็นไหม ล้อเราตรงไม่ตรงนี่มันจะมีให้ดู นี่นะครับ มันจะมีให้ดูล้อตรงไม่ตรงจอดรถเอียงหรือไม่เอียงเนี่ย มันจะมีให้หมดเลยให้ดูหมดเลย ไปดูตั้งค่าหน่อย ตั้งค่าก็จะมีภาษานะครับ การบำรุงรักษาพวกนี้ก็จะเช็คระยะทุกๆ10,000โล 20,000โลอะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นแบบนี้ให้ การตั้งค่า มาตราวัดก็พวกนี้ทั่วไปนะครับ หน่วยมีปฏิทิน ความสว่างหน้าจอเลื่อนมานะครับ ให้กดปิดไป เอาอีกทีหนึ่ง ทุกอย่างตั้งผ่านตรงนี้นะครับ นี่ตัวนี้เป็นเกรด Z นะครับ มี Cruise Control ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวให้ดูหน่อยมีอะไรอีกไหม พวกนี้ก็ วัดทั่วไปนะครับ การตั้งค่าการช่วยขับขี่พวกนี้มันก็จริงๆ เอาจริงมันก็จะมาจากโรงงานหมดเลยแล้วนะครับ ทุกคนไม่ต้องไปตั้งก็ได้นะ ไม่ต้องไปตั้งก็ได้ ส่วนใหญ่ที่ตั้งเนี่ยเห็นหลักๆก็จะมีแค่ ภาษาเวลาวันที่แค่นั้นเองนะครับ แล้วมันก็จะไปลิงก์กับทางไอตัวจอนะครับ ตัวนี้ ไม่มีแล้วนะครับ อันนี้อยากรีวิวให้ดูคร่าวๆเครื่อง ใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยของระบบตัวนี้นะครับ ตัวปี 2024 นะ ก็คือว่าชอบเฟี้ยวดีนะครับ องศาได้อะไรได้นี่สวยงามนะครับ ใครอยากได้ตัวนี้หรือว่าอยากทดลองขับเนี่ยมีให้นะครับ ผมอยากได้ดู เดี๋ยวจะพยายามหารถมาลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ เพราะตอนนี้รถกระบะตัวใหม่ออกมาเพียบเลยนะครับ ใครสนใจยังไงก็แนะนำกันมาได้นะครับ อยากดูตัวไหนเพิ่มเติมอยากให้รีวิวอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะครับ เดี๋ยวตั้มจะรีวิวให้นะ ส่วนพวกรถเนี่ยเดี๋ยวหลายๆช่องน่าจะมีให้รีวิวแล้วแหละครับ เดี๋ยวยังไงมีตัวไหนจะอัปเดตแล้วเดี๋ยวให้ดูต่อแล้วกันนะ ขอบคุณมากนะครับ